เบิ่งโลดอนาคตเนาะข้อยเนาะ รับบ่ได้อีหลีว่ะ แม่อย่าทำลายอนาคตข้อยหลาย
มึงทำนายอนาคตมึงอะเกิดมาเฮ็ดหยังถ้าเกิดมาขี้คร้าน
วิธีทำนะข้อยบ่อยากเกิดมาดอก ข้อยสิเฮ็ดงาน
วิธีทำหยังวิธีทำหยัง
เจ้าสิรู้หยังเจ้าบ่ได้ไปเรียนหนังสือข้อย รู้ทุกเรื่อง
มึงเรียนหยัง มึงเรียนหยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้อยสิบอกครูข้อยด่าเขาเจ้าแท้นั่นนั่นถ้าเบิ่งโลดเจ้าถ้าเบิ่ง
ไอ้บอกเชิญพอโคตรแม่มันด่าเลย
เออข้อยบอกเขาด่าเจ้าถ้าเบิ่งโลดเจ้าถ้าเบิ่ง
มันด่าโลดบัก
ทำลายอนาคต
เวน
วางแผนอนาคตข้อยเบิ่งแต่ยังอยู่อยู่ไส
บักลูกกตัญญู บักลูกเนรคุณ
ข้อยบ่ได้อยู่นำเจ้าเนาะอยู่นำพ่อใหญ่ซีพู้น
บักลูกเนรคุณมึงอย่ามาเว้า
อยู่ตรังนี่น่ะมันดีหม้องใด เหรอ สิไปเฮ็ดงานกรุงเทพ เลือกตั้งทาง Facebook รัฐประหารการกดการซื้อข้อยสิไปสมัครงานเป็นทหาร ข้อยสมัครโรงเรียนเตรียมทหารสายอาชีพมาพอดี
เอามานี่แม่เลย การแม่มึง
โรงเรียนโรงเรียนผิดตอดสวดมึงโลด เฮ้ยยุ่งยากกับชีวิตข้อย
เนรคุณบักควายมึงเป็นลูกมึงไม่ได้มาเป็นพ่อเป็นแม่กูไม่ได้หา
ฮ้วยเจ้าเป็นเผด็จการติเจ้าบงการชีวิตข้อยเลยติ
ผมขึ้นบ่
มาแม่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 ตังมาแล้วซื้อขนมตัง มาแล้วมาแล้วตังมาแล้ว เผด็จการปันประยุทธ์